ดูหนุ่มๆไปไหนกัน ไปไหนอะ
เอาไม่ดูข่าวไงนัดเขาไว้ไง
ที่ไหน
นครปฐม
ขับ E30 ไปเลย
ทำไมจะไปไม่ได้ขับให้เด็กมันดูหน่อย
ขับให้เด็กมันดู
เอา E30 ไปซื้อข่าวนี่ไง
โอ้โห สุดยอดอะพี่เบนซ์
ไปละ
เดี๋ยวไปแล้วเหรออ้าวเจอกันเจอกัน แน่นอนจริง
Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it.
ทำไรพี่วันนี้
ก็วันนี้นัดลูกค้าไว้จะไปดูรถจะไปซื้อคาวว่างั้นน่ะ
อืม ข่าวรุ่นอะไรอ่ะ
ทำไมเดี๋ยวค่อยบอกดีกว่าฮะเก็บไว้เป็นความลับก่อนโธ่
<laughs> เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ก่อนแต่ว่าอยากจะให้ดูว่าจริงๆแล้ววันนี้เราเดินทางด้วย E30 Coupe
นี
คือ่ขับให้เด็กมันดูหน่อยฮะ ใครว่ารถเราขับไม่ได้เดี๋ยวรู้กันนครปฐมใกล้แค่เอื้อม
<laughs>
เป็นไงสวยไหมคันนี้
ใช้ได้อยู่แล้วพี่ทรงดี
คือต้องบอกว่าคันนี้เป็น E30 เป็นคูเป้นะซึ่งทุกวันนี้ต้องบอกว่าเป็น rare item แล้ว นะแล้วคันนี้นะได้อะไรรู้ไหมได้เครื่องเดิม M10 ไฟท้าย2ชั้นยังไม่เคยแปลงมาเลยนะ
เครื่องตัวถังตรงเป๊ะ
ใช่ตรงนะ
ประเด็นคือ
ประเด็นคือ
เกียร์ปุก
ใช่เกียร์ปุกคือชอบมากบอกเลย
<laughs>
เหมือนย้อนอารมณ์อ่ะย้อนวัยดีกว่า
เราได้ feel นิดนึง
คือสมัยก่อนเคยมีคันหนึ่งเป็นสีบอล
อืม
สมัยก่อนน่าจะร่วม20 ปีแล้วใช่ไหมซื้อคันละ 70,000 เดี๋ยวนี้นะ
อืมยุค
สวยๆนะมี500,000 600,000นะที่สวยๆเลยนะโอ้โห
ใช่
จับไม่ไหว ก็พอมีอยู่คันนึงก็เลยมาลองดูหน่อย
ขับ ขับยากไหมพี่
ไม่ยากนะสบายนะง่ายๆชิลเลยนะ
เอาหลังสอนด้วย
ดีนะเนี่ยที่แอร์เย็นนะเนี่ยแต่ฟิล์มคันนี้ใสใส แอร์ยังช่วยได้
<laughs> ยังโหลดอ่ะคันเนี้ย
นะจัดทรงมาแล้วก็อย่างนี้แหละนะ
ทรงนี่ตรงตามยุคเป๊ะเลยนะ
ไปเลยใช่ฮะล้อ BBS ด้วยโอ้โหตามยุค 90 ก็จริงๆนะแต่คันนี้มันไม่ใช่ปี
เออ
90 นะคันนี้มันปี 86
อืม
1986 ฮะ จะเป็น Crown ตัว บอกนะ
อืมอืมอยากเออ
Athlete
Athlete
เคยได้ยินไหม
ไม่รู้จัก
คือจริงๆแล้ว Athlete คือมันจะต่างกับ saloon จริงๆตัวที่เราเคยเอามาขายอ่ะ
เอออ่าอ่า
มันจะเป็นตัว saloon นี่คือจะเป็นรถออกแนวแบบ เขาเรียกว่าผู้บริหารใช้
อ่าฮะ
จะเป็นแบบดูเรียบๆหรูๆภายในมีลายไม้อะไรประมาณนี้แต่
อ่า
Athlete มันแตกต่างกันยังไงรู้ป่ะ
นึกออกอยู่ ไม่รู้
คือด้วย option ที่มากกว่าในบางอย่างนะ option ที่เขามากกว่าแล้วก็ รถจะดูค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ได้เปลี่ยนโฉมไม่ได้ change นะก็จะดูสปอร์ตขึ้น
อืม อื
option เยอะขึ้น
ม
นั่นแหละฮะ
ก็คือว่าเขาสร้างมาเพื่อ อยากได้แบบแนวอ่า
คือเหมือนวัยรุ่นเหมือนเราไว้ แหมเราจะ
วัยรุ่นหน่อยกับเรียบหรูหน่อยแนวนี้
ยกตัวอย่างรถอีกรุ่นหนึ่งเราก็อย่างนี้เนี่ยก็คล้ายๆอย่างนี้เรียกว่าคล้ายๆเอาผ่านกับเวลไฟ
อ๋อ
เข้าใจป่ะ
อ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจเห็นภาพ
แค่นี้ก็จะเป็น Athlete กับ saloon และ Athlete เนี่ยผมไม่เคยได้เลย
อ๋อ ผมว่าไม่เคยเห็นเลยดีกว่า
ใช่เพราะเรายังวัยรุ่นอยู่เนี่ยเราเลยต้องมาถึงนครปฐม
พามาถึง นครปฐม อ่า คันนี้เหรอพี่
ใช่
อืม
แต่ว่า
ทรงโคตรยากุซ่ามาเฟีย <laughs> เย่ตัวทีสวย ครับ
อันนี้ครูบล็อกยังเย็นอยู่ไหม
เย็นครับเย็น มาผมสตาร์ท
ขอดูเครื่อง
อ่ะพี่เบน
ปูมอยู่
ส่งได้นะเนี่ย ไปเลยพี่ อืม ดู ท้าย โห หล่อ เครื่อง เรียบเงียบเรียบเรียบ ให้ดูเครื่อง ชวบ
รายงานไปตามที่เขานั่นนะ
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลา 14:59
อ๋อ
50 วินาที
โอเคได้
การดูรถ
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลา 15:00 0 นาที
เดี๋ยวนะ
0 วินาที
องหลอดเลยไม่มีอะไรมั่งดูดิ อ๋อ นี่ ปรับอะไรหนอ
จากนี้ไปสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือ
เพราะว่าแบตเคยระเบิด ไฟไหม้ครับ ระเบิดเนี่ยแบตระเบิด ผมว่าน่าจะแบบชาร์จเกินใช่ผมก็เลย จริงๆอะตอนแรกอะจะมาเดิม ก็เลยแต่ใจทำเลยเพราะว่ามันจะไม่สวยถ้าไม่ทำ
โอเค เอาพี่เบนซ์ เป็นไงมั่ง
โอเค สวย
เดี๋ยวคันนี้ได้ถ่ายรีวิว ค่อยจัดเต็มอีกรอบหนึ่งเด้อ
ครับ
ทำอะไร
เสียตังค์นี่ฮะ
เดี๋ยวตั้ง
เรียบร้อย
โอเคไหน
เดี๋ยวไปเจอกันที่ Mega Moto
โอเคครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ